สิ่งที่เพื่อนๆวาดฝันหรือสิ่งที่หวังไว้ภายในสิ้นปีนี้จะประสบความสำเร็จไหม กิ๊กจะมีรูปมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3รูป 1 2 3 เลือกรูปที่ถูกตาต้องใจนะคะ แล้วมาฟังเฉลยไปพร้อมกันรูปที่1กองที่1ว่าสิ่งที่เราวาดฝันไว้ภายใน
สำหรับคนที่เลือก
สิ้นปีนี้จะประสบความสำเร็จไหมก็มาดูว่าตัวตนของเพื่อนๆก่อนเป็นคนยังไง เพื่อนๆได้หมายเลข61หมายเลข74แล้วก็หมายเลข71ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆไหมนะหมายเลขก็จะมีอาจจะเป็นคนเกิดวันศุกร์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ ประมาณนี้นะ ก็เพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำมีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าอาจจะเป็นคนสนใจเรื่องความสวยความงามศิลปะอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ค่อนข้างแบบว่ามีเสน่ห์เหมือนแบบด้านการเป็นผู้นำแบบนี้ก็ได้นะ เวลาเพื่อนๆน่ะทำอะไรก็ค่อนข้างมุ่งมั่นตั้งใจ แบบเป็นคนจริงจังหรือว่าอาจจะเป็นคนค่อนข้าง เก็บมาคิดแล้วก็อาจจะทำให้เราแบบเครียดหรือว่ากังวลถึงอนาคตอะ อาจจะเก็บมาคิดหรือว่าเวลาเราใช้ชีวิตหรือทำอะไรเพื่อนๆอาจจะมีแบบแผนนะว่าแบบ หรือว่ามีเป้าหมายไว้ว่าโอเควันนี้ฉันจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างใช้ชีวิตแบบอยู่ในกฎที่ตัวเองสร้างมาแบบนี้นะ ค่อนข้างโดดเด่นด้าน สติปัญญาหรือว่าการสื่อสารแบบนี้ก็ได้นะอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เหมือนมีเทคนิคหรือว่ามีกลยุทธ์อะไรบางอย่างแบบนี้ในการจัดการในการบริหารถ้าเกิดตรงก็มาฟัง เฉลยอ่ะ ก็ จริงๆอ่ะสิ่งที่ เพื่อนๆวาดฝันไว้อะถ้าถามว่าในสิ้นปีนี้จะประสบความสำเร็จไหมก็ต้องดูว่า เป้าหมายของเพื่อนๆที่วาดฝันไว้อะได้เริ่มต้นลงมือทำหรือยัง เพื่อนๆอาจจะคิดว่าอยากได้เงินมากกว่านี้หรือว่าอยากย้ายงานอยากย้ายที่อยู่หรือว่าสิ่งไหนที่เพื่อนๆต้องทำอะมันอาจจะต้องอาศัยทั้งเงินแล้วก็อาศัยทั้งระยะเวลาที่มันจะประสบความสำเร็จได้ โดยจากที่ดูเหมือนตอนนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะอาจจะยังยึดเหนี่ยวยึดติดทำให้เพื่อนๆอ่ะยังไม่สามารถไปในจุดที่เพื่อนๆอ่ะต้องการได้ อาจจะหมายถึงเป็นคนรักคนในครอบครัวหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะยังยึดติดหรือว่าพันธนาการทำให้เพื่อนๆอ่ะยังไม่ไปถึงจุดนั้นอ่ะ จุดที่เพื่อนๆต้องการอ่ะ แต่ว่าโดยรวมนะเพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนเก่งเลยมีความสามารถแบบเป็นคนอดทนด้วยนะทำงานก็แบบอดทนเป็นคนเก่ง ถ้าถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมกิ๊กก็มองว่าต้องใช้ระยะเวลา งานของเพื่อนอะถึงจะประสบความสำเร็จ ก็อาจจะ ให้ ไอสิ่งที่เพื่อนวาดฝันอะอาจจะต้องค่อยๆเริ่มต้นลงมือทำแล้วก็ไม่ต้องคิดมากอะอะไรที่มันยัง เป็นสิ่งที่ยึดติดเพื่อนๆไว้อะ ถ้าเราสามารถตัดสินใจว่า สิ่งเนี้ยที่เราอะจะทำอะ ก็ให้เพื่อนๆแบบตัดสินใจแล้วก็ confirm แล้วก็ลงมือทำเลยเพราะว่าแบบมันคือความฝันหรือว่าเป้าหมายของเพื่อนๆนะคะอย่าให้อะไรบางสิ่งบางอย่างอะ มายึดติดทำให้เพื่อนๆอะไปไม่ถึงฝั่งฝันถ้าอะไรที่เพื่อนๆยังรู้สึกแบบมันลังเลหรือว่ามันยังไปไม่ได้มันยังไปถึงจุดนั้นไม่ได้อะก็ให้เราฝึกหรือว่าพัฒนาอะไรบางอย่างเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมาย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกรูปที่1กองที่1ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกรูปที่2กองที่2ว่าสิ่งที่เราวาดฝันหรือเป้าหมายอะไรที่เราตั้งใจภายในสิ้นปีนี้จะประสบความสำเร็จไหม ก็มาดูกันว่าตัวตนของเพื่อนๆใช่ไหม ก็เพื่อนๆได้หมายเลข66ได้หมายเลข48ได้หมายเลข27ก็อาจจะเป็นคนเกิด วันศุกร์ แล้วก็อาจจะเป็นคนเกิดวันจันทร์วันเสาร์แบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าวันอังคาร ก็ค่อนข้างเป็นคนรักสวยรักงามหรือว่าชอบศิลปะความบันเทิงแบบนี้นะค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะหรือว่าแบบค่อนข้างเป็นที่รักที่เอ็นดูแก่คนที่พบเห็นแบบนี้นะก็เวลาทำอะไรก็ค่อนข้างจริงจังเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงความสำเร็จอะไรต่างๆที่เพื่อนได้มาก็ค่อนข้างมาจาก ด้วยความพยายามหรือว่าความมีระเบียบวินัยหรือว่าเพื่อนๆค่อนข้างแบบเป็นคนมีทริคหรือมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างในการที่เพื่อนจะได้เป้าหมายนั้นมาหรือว่าเช่นเพื่อนๆอาจจะมีกลยุทธ์หรือเทคนิคอะไรในงานที่เพื่อนๆทำเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะทำงานเนี้ยมานานแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนเก่ง มีเทคนิคอะไรบางอย่างแบบเนี้ยก็เลยทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นอาจจะทำงานเนี้ยอาจจะสัก3วันแล้วเสร็จเพื่อนๆอาจจะทำแบบแค่1วันเสร็จอะไรแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างเป็นคนมีความอ่อนโยนนะคะ เป็นคนมีจินตนาการเป็นคนมีไฟอ่ะมีเป้าหมายมีไฟในการทำงานมีเซนส์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างที่คอยปกปักรักษาเพื่อนๆอยู่นะ ค่อนข้างเป็นคนแต่งตัวดีมีเทส ถ้าถามว่าเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จไหมถ้าใครที่เหงาเหงา <laughs> เรารู้สึกว่าอยากมีใครสักคนจังเลยสิ้นปีนี้มีโอกาสได้เจอนะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย อยู่กับแฟนแล้วแบบคนเนี้ยแบบกำลังมีปัญหากันอ่ะก็ให้ถามใจตัวเองดีๆ ว่ากับคนเนี้ยเราอะมีแล้วเหมือนไม่มีไหมหรือว่าเรามีแล้วเรารู้สึกเหงาไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่า อันเนี้ยเราสามารถปรับจูนได้ไหมก็ลองคิดพิจารณาดีๆภายในสิ้นปีนี้นะ โดยรวมนะเพื่อนๆก็ค่อนข้างเป็น คนเก่ง ไม่ว่าเป้าหมายอะไรในปีนี้กิ๊กก็ไม่รู้นะว่าอะไรคือสิ่งที่เพื่อนๆแบบตั้งใจจะทำก็มันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่ว่าถ้ามันเป็นเป้าหมายหรือสิ่งที่เพื่อนๆรักหรือว่าทำด้วยความชอบความใส่ใจแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วอะก็จะประสบความสำเร็จ ถึงมันจะมีปัญหาหรือว่ามีการขัดแย้งไปบ้าง สุดท้ายเพื่อนจะได้ดั่งใจนะ เวลาก่อนที่เพื่อนจะลงมือทำอะไรก็อาจจะปรึกษาคนรักหรือว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆน่ะ ในสิ่งที่เพื่อนๆจะลงมือทำอ่ะก็อาจจะหาคนที่ไว้ใจได้ลองปรึกษาดูก่อนว่าสิ่งนี้ที่เราจะทำอ่ะมันโอเคไหมเพราะว่าบางทีถ้าเพื่อนๆตัดสินใจเองอ่ะบางทีมันอาจจะมีความผิดพลาดหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นได้ก็อาจจะลองตัดสินใจปรึกษาคนที่รู้ก่อนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกรูปที่2กองที่2ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะหรือว่าเป็นการดูดวงโดยรวมแบบว่าไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะคะ สำหรับคนที่เลือกรูปที่3กองที่3ว่าเป้าหมายหรือสิ่งที่เพื่อนๆวาดฝันหรือวางแผนไว้อะจะประสบความสำเร็จไหมเรามาดูตัวตนกัน ว่าเพื่อนที่เลือกรูปนี้ได้หมายเลขอะไรบ้างก็จะได้หมายเลข20 30 36ก็ไม่รู้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไรกับเพื่อนๆนะคะก็ อาจจะเป็นคนเพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนนะหรือว่าแบบมีเซนส์แรงหรือว่ารับรู้แบบว่าพลังงานหรือว่าความรู้สึกของผู้คนหรือว่าสิ่งรอบข้างได้แบบนี้นะ แล้วก็ค่อนข้าง มีการสื่อสารที่ดีนะคะหรือว่ามีความเชื่อมั่นหรือว่ามีพลังในศักยภาพอะไรบางอย่างแบบพูดจาดีมีเสน่ห์แบบนี้ก็ได้นะ แบบสนใจด้านงานขายหรือว่างานอะไรที่ต้องใช้ความกล้าอะไรแบบนี้นะแล้วก็ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์เข้าสังคมเก่งหรือว่าพูดเก่งหรือแอบมีความเจ้าชู้นิดๆแบบนี้ก็ได้นะ ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีเป้าหมายหรือว่าการทำงานของเพื่อนๆนะค่อนข้างชัดเจนแม้จะมีอุปสรรคอะไรไปบ้างที่เจออ่ะ ก็แบบว่าสามารถเอาอยู่อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใช่ก็มาฟังกันนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆวาดฝันหรือว่าเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้จะประสบความสำเร็จไหม มาก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆวาดฝันไว้อะมี สิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จแบบ 90% แบบว่าเพื่อนๆได้ไพ่พระพิฆเนศด้วยอ่ะ แบบว่าปังอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะให้ระวังเรื่อง สัญญาเอกสารอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะให้ดูดีๆนะอาจจะปรึกษาคนที่รู้หรือว่าเพื่อนๆบางคนอ่ะอาจจะมีการวางแผนว่าแบบ จะไป ปรึกษาธนาคารหรือว่าปรึกษาใครต่างๆอาจจะซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็ให้ดูเอกสารดูสัญญาดีๆสิ่งที่เพื่อนๆวาดฝันมีโอกาสได้ ไม่ต้องไปเศร้าหรือว่าวิตกกังวลไปนะคะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จหรือว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะวิตกกังวลเรื่องยอดขายหรือว่าเรื่องเงินหรืออะไรบางอย่างที่มันยังไม่ถึงเป้าหมาย ก็ภายในสิ้นปีนี้มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะสำเร็จนะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือก ลูกที่3กองที่3แบบสำเร็จอะเพื่อนแค่ให้ระวังเรื่องเหมือนแบบเอกสารสัญญาอะไรแบบเนี้ยก็หาคนที่รู้ปรึกษาดีๆบ๊ายบาย